สร้างมุม เอ บี ซี เขียนภาพมุมแทนพิซซ่าก่อนนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น ตั้งชื่อให้ด้วยว่า มุม เอ บี ซี มุม เอ บี ซี เราจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มาแบ่งครึ่งมุมกันต่อนะคะ เริ่มจากกลางวงเวียนเลยค่ะ จะให้กว้างขนาดไหนดีนะ ขั้นแรก เราน่าจะลองกะระยะกลางวงเวียนสักประมาณไม่เกินครึ่งหนึ่งของรังสี บี เอ หรือไม่เกินครึ่งหนึ่งของรังสี บี ซี ก็ได้ค่ะ แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ยาวเกินไป เกินครึ่งไปเยอะเลย และแบบนี้ล่ะ ได้หรือเปล่าคะ ได้แล้วค่ะ เพราะไม่เกินครึ่งแล้ว ต่อไป เรามาใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางวงเวียนกันนะคะ เขียนส่วนโค้งไว้ให้ตัดรังสี บี เอ แล้วหมุนต่อให้ตัดรังสี บี ซี จะได้เส้นโค้งแบบนี้นะคะ มีจุดตัดแล้วมาตั้งชื่อกันหน่อยจะได้ไม่งงค่ะ ตั้งชื่อว่าจุด D และจุด E ต่อไปค่ะ เราจะใช้จุดตัดที่เกิดขึ้นจากส่วนโค้ง คือจุด D และจุด E นี้มาเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เริ่มจากจุด D ก่อน ใช้วงเวียนกลางขนาดเท่าเดิม เหมือนกับที่เราทำตอนแรกก็ได้ค่ะ เขียนส่วนโค้งแบบนี้ คราวนี้นะคะ มาใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางกันบ้าง กางวงเวียนให้เท่ากับเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกันได้เลยค่ะ จะเห็นว่าเกิดจุดตัดขึ้นแล้ว ตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด F นะคะ ลองลากรังสีจากจุด B ให้ผ่านจุด F ดูสิคะ จะเห็นว่าเราแบ่งครึ่งมุม เอ บี ซี ได้แล้ว แต่จะแบ่งครึ่งได้เท่ากันจริงหรือเปล่านะ ลองใช้วงเวียนวัดนะคะ